เดี๋ยวเดี๋ยวผมเม้มปากเล่น ผมเม้มปากเล่นหนึ่งวิศูนย์จุดวิศูนย์จุดวิกด flare โอเค ได้อยู่ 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 กด heal กด flare หนึ่งทีแอดมาค่าครับแอดมาค่าเร็ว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  พี หนึ่งพันแล้วก็ตามด้วยสองร้อยแปดสิบมิลลิเมตร อาร์ พี เค ขีดหนึ่งสวย Spearfish ไปครับ แล้วก็ตามด้วยเอ่อ Dragon Wing ครับ เอา Dragon Wing มายิงก่อน damage แรงพอสมควรนะ ยิงเข้าไป เออ จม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 โอเคเรียบร้อยครับ เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Modern Warship พี ซี กันอีกเช่นเคยนะครับผมและกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกับการรีวิวกิจกรรมนั่นเองนะครับที่มาทุกๆกลางเดือนนั่นเอง และคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่ สาม หรือว่าเดือนที่ สาม แล้วนั่นเองครับที่ผมเนี่ยได้ทำการรีวิวกิจกรรมมานั่นเองนะครับและสำหรับในเดือนที่ สาม นี้นะครับเดือนธันวาคมนะครับเดือนประจำฤดูหนาวนะครับแล้วก็เทศกาลวันคริสต์มาสพร้อมกับเทศกาลวันปีใหม่นั่นเองครับมาพร้อมกับกิจกรรม Metal Force นั่นเองนะครับผมหรือว่ากิจกรรมที่มีชื่อว่า Metal Force นั่นเองนะครับผมหรือว่าถ้าแปลเป็นไทยเนี่ยน่าจะประมาณว่าโลหะเยือกแข็งนั่นเองนะครับหรือว่าเหล็กเยือกแข็งนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับชื่อแปลไทยนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าชื่อแปลไทยเป็นยังไงพอดีว่าผมไม่ได้ใช้ภาษาไทยเล่นนั่นเองครับผมใช้ภาษาอังกฤษซะส่วนใหญ่นั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับว่ากิจกรรมอันนี้เนี่ยมีอะไรน่าสนใจนั่นเองครับแล้วก็ระยะเวลาเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณไหนนะครับมีเรืออะไรมาใหม่บ้าง แล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับผมเริ่มเลยสำหรับกิจกรรม Metal Force นะครับผมทุกคนเนี่ยสามารถเข้ามาดูกิจกรรมได้ทางด้านซ้ายนั่นเอง อยู่ทางด้านล่าง Daily Mission นะครับตรงนี้นั่นเองนะครับผมระยะเวลาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ วันนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าตอนนี้เนี่ยมันเหลือ สิบสาม วันกับอีก สิบห้า ชั่วโมงนั่นเองครับแสดงว่าวันนี้เนี่ยผมอัดตั้งแต่วันแรกเลยนั่นเองครับกิจกรรมนี้เนี่ยผมมาค่อนข้างเร็วเป็นพิเศษเลยนั่นเองครับเพราะว่าเริ่มรู้แนวทางช่องตัวเองแล้วว่าควรจะทำคลิปประมาณไหนอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับผมแน่นอนว่าทำมาอย่างยาวนานมันก็ต้องรู้สไตล์ตัวเองบ้างนั่นเองนะครับผมโอเคครับในหน้ากิจกรรมเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลย เป็นกิจกรรมเก็บ อี เอ็กซ์ พี เหมือนเดิมเลยนั่นเองครับเหมือนกับ สอง เดือนที่ผ่านมานั่นเองครับก็คือเราเล่นไปเท่าไหร่เนี่ยเอ่อ เอ็กซ์ พี ตรงนี้เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเท่านั้นนั่นเองนะครับมีตั้งแต่เลเวลที่ต่ำที่สุดนั่นเองนะครับก็จะได้มาเป็น ร้อย ทองนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้เวลาเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยในทั้งโหมดธรรมดาและก็โหมดกิจกรรมนะครับก็สามารถมาเพิ่มไอตัวไม้เท้า candy นี่ได้เช่นกันนั่นเองนะครับผมก็มีเริ่มตั้งแต่เลเวลหนึ่งเนาะที่แบบอ่าศูนย์ เอ็กซ์ พี นะครับผมก็เป็นเลเวลหนึ่งแล้วก็เลเวลสองเนี่ยก็จะเพิ่มไปทีละ ห้าพัน ห้าพัน นั่นเองเลเวลสามก็จะ หมื่น แล้วก็ หมื่นห้าพัน สองหมื่น เป็นต้นไปนั่นเองจนกระทั่งเลเวลสุดท้ายนะครับที่เลเวลสิบสามนั่นเองครับจะอยู่ที่ หกหมื่น เอ็กซ์ พี นั่นเองนะครับผมก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับในการเก็บเลเวลนะมันอาจจะมีวิธีที่เร็วกว่าในการเก็บ เอ็กซ์ พี นั่นเองครับแต่ว่าผมยังไม่รู้นะแต่ว่าวิธีที่ผมใช้เก็บ เอ็กซ์ พี นะครับก็คือการเล่นกับบอทนั่นเองครับแล้วก็เปลี่ยนเรือเล่นไปเรื่อยๆแล้วก็เล่นเก็บรายวันอะไรทำนองนี้นะครับเพราะว่าทุกๆที่ขึ้นวันใหม่นะครับผมมันจะได้ เอ็กซ์ พี มากขึ้นแบบมากๆเลยนั่นเองครับก็การเล่นทำรอบหลายๆรอบเนี่ยมันจะช่วยให้คุณทำ quest ตรงนี้เสร็จได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับผมมาดูกันดีกว่านะครับว่ากิจกรรมในเดือนนี้เนี่ยมีรางวัลอะไรที่น่าสนใจบ้างนั่นเองนะครับอย่างแรกเลยที่ผมเห็นแล้วมันน่าสนใจเด่นสะดุดตาที่สุดในเว็บแรกที่เห็นนะครับก็คือ ธงในเลเวลสี่นั่นเองนะครับผมตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับลายปีศาจวันคริสต์มาสนะครับผมน่าถ้าผมจำชื่อไม่ผิดมันมีชื่อบอกไหมอ๋อนี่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 มีบอกด้วยนะครับชื่อว่าแคมปัสนั่นเองนะครับผมตัวนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นอยู่ขั้วตรงข้ามของซานติคลอสนั่นเองนะครับผมหรือว่าซานตาคลอสที่เรารู้จักกันนั่นเองนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยตำนานของตัวแคมปัสนะครับผมมันจะจับพวกเด็กที่มันดื้อๆนะครับผมแล้วก็ยัดใส่กระสอบนั่นเองแล้วก็ลักพาตัวไปนั่นเองนะครับต่างจากซานตาคลอสนะครับผมที่เอาของขวัญมาให้เด็กๆนะประมาณนี้นะครับผมอยู่ที่เลเวลสี่นะครับใช้ เอ็ก พี หมื่นห้าพัน แล้วก็ถัดออกมาเนี่ยเออตัวนี้ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะต่อมานะครับเท่าที่เห็นเนี่ยก็จะเป็น เอ เอ นะครับหรือว่าระบบต่อสู้อากาศยานนะครับผมตัวนี้เป็นเลเซอร์นะครับผมน่าจะเป็นเลเซอร์สีแดงนะถ้าผมจำไม่ผิดเพราะว่าผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกันไอตัวนี้นะครับมีชื่อว่าเทลนั่นเองนะครับหรือว่าถ้าจะอ่านออกสำเนียงนิดนึงก็จะอ่านว่าเทลนั่นเองนะครับผมหรือว่าสะกดคล้ายๆกับคำว่าตอนั่นเองครับ T H O R นะครับเทพเจ้าสายฟ้าที่เรารู้จักกันดีนะปกติแล้วเนี่ยเราจะคุ้นเคยกับคำว่าทอใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสำเนียงมันออกว่าต่อนะครับตอเต่านะประมาณนี้นะครับผมโอเคไม่น่าจะมีอะไรนะครับตัวนี้ผมก็ไม่ค่อยได้สนใจสักเท่าไหร่เพราะว่า เอ เอ ที่เป็นเลเซอร์นะครับผมมันค่อนข้างที่จะกากนะใน patch ปัจจุบันนะครับผมก็ไปใช้ตัวเดิมที่ผมใช้อยู่อย่างกาปุนกับอ่าโครเทลน่าจะดีอยู่แล้วนั่นเองครับตัวต่อมาที่น่าสนใจนะตรงนี้เลยนะครับผมก็จะเป็นพวกทองนั่นเองทองเนี่ยก็จะมีให้เก็บตั้งแต่หนึ่งร้อย สองร้อย แล้วก็สามร้อยนั่นเองครับเพราะว่าเทศกาลวันปีใหม่เนี่ยเราต้องใช้ทองแน่ๆนะครับผมในการซื้อเรือลดราคานั่นเองซึ่งอันนี้ผมน่าสนใจนะแล้วก็อันนี้นะครับผมเป็นอ่าโลสุ่มนะครับโลสุ่มที่ให้มาตั้งแต่เลเวลอ่าเลเวลสามนะครับแล้วก็เลเวลเจ็ดแล้วก็เลเวลสิบเอ็ดนะครับผมรวมกันเนี่ยน่าจะประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบแปดไหมถ้าผมบวกเลขไม่ผิดนะอันนี้รวมกันเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามอ่ะยี่สิบหกนะครับผมประมาณนี้แล้วก็มีลายด้วยครับผมเป็นลายของวันคริสต์มาสนะครับผมเป็นลาย Frozen อะไรทำนองนี้แล้วก็รางวัลใหญ่ที่สุดในกิจกรรมนี้นะครับเป็นอะไรไปไม่ได้นะครับเฮลิคอปเตอร์จาก ดี เอ็น เอ ของสหภาพโซเวียตเลยนะครับอย่าง เอ็ม ไอ ยี่สิบสี่ นะครับผม Super High Mark สาม นั่นเองนะครับผมหรือว่าใครหลายๆคนอาจจะเรียกว่ามิยี่สิบสี่ก็ได้เช่นกันนะครับผมเป็นเฮลิคอปเตอร์โจมตีขนาดใหญ่นะครับผมที่เราจะเห็นตามพวกโซเวียตประเทศโซเวียตใช้หรือว่าประเทศแยกย่อยจากโซเวียตอันนี้ก็จะมีเช่นกันนั่นเองนะครับผมสำหรับมิยี่สิบสี่นั่นเองครับตัวนี้ก็จะเป็น Mark สาม Super High นั่นเองครับก็เป็นเฮลิคอปเตอร์ที่น่าสนใจดีนะครับแต่ว่าผมยังไม่รู้ไงว่าความสามารถของมันเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนั่นเองนะครับผมก็ยังไม่ได้ดูรีวิวยังไม่ได้ดูข่าวหลุดอะไรจากช่องอื่นๆอะไรทำนองนี้นั่นเองครับก็มารีวิวแบบสดๆร้อนๆเลยนั่นเองครับจบไปในส่วนสายฟรีนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการใช้เงินแก้ปัญหากันดีกว่านะครับสำหรับเรือลำใหม่นั่นเองนะครับผมตัวนี้เนี่ยชอบเป็นพิเศษแล้วก็ไฮเป็นพิเศษพอสมควรนะครับกับ เอฟ จี เอส Bismarck นะครับผมหรือว่า เอช สี่สิบเอ็ด วี นั่นเองนะครับผมตัวนี้เนี่ยเป็นเรือประจันบานนะครับผมที่หลายๆคนน่าจะรู้จักดีนะครับผมสายสงครามโลกครั้งที่สองนะครับผมแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเอามาถูกเป็น modernize ใหม่นั่นเองนะครับหรือว่าเอามาทำให้มัน modern ขึ้นติดอาวุธที่ทันสมัยขึ้นนั่นเองนะครับแต่ว่ารากเดิมของพี่แกนะครับเป็นเรือของเยอรมันนั่นเองนะครับของ Kriegsmarine นะครับผมตัวนี้คือ Bismarck นั่นเองนะครับกับระวางขับน้ำของพี่แกเนี่ย ห้าหมื่น ตันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ นะครับทำให้ Bismarck เนี่ยเป็นเรือประจันบานที่ใหญ่ที่สุดในยุคสมัยนั้นที่พี่แกเข้าประจำการเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับปืนหลักขนาด สามร้อยแปดสิบมิลลิเมตรนะครับผมแล้วก็มีจำนวน สี่ ป้อมปืนนะครับอันนี้ดั้งเดิมนะแต่ว่าในเกม Modern Warship เนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะเอาป้อมปืนมาเท่าไหร่เท่าที่เห็นรูปตอนนี้เนี่ยมันมีอยู่สามป้อมใช่ไหมหรือมันมีอยู่สี่ป้อมวะอยู่ตรงท้ายเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่คิดว่าน่าจะมีสี่แหละอ๋อดูตรงนี้ก็ไม่มีมาให้ด้วยดิให้ตายเหอะตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าซื้อแน่นอนครับแต่ว่าต้องเล่นก่อนนะต้องเอาส่วนลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก่อนด้วยนะครับก็ราคาน่าจะตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย อะไรทำนองนี้นั่นเองนะครับผมโอเคจบไปสำหรับหน้าแรกนะครับเดี๋ยวเราไปดูในหน้าอื่นๆก่อนดีกว่านะครับว่ามันจะมีอะไรบ้างหน้าที่สองนะครับ Festival Bundle นะครับอันนี้น่าเสียเงินอีกแล้วเป็นหน้าซื้อ skin นั่นเองนะครับซึ่งขอข้ามไปเลยดีกว่านะครับเพราะว่า skin เนี่ยผมว่าไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่นะครับ Candy Cane นะครับผมอันนี้เป็นแท่งเอ่อเขาเรียกว่า <laughs> แท่ง candy นะครับตรงนี้คุณสามารถมาเก็บ เอ็กซ์ พี ฟรีได้นั่นเองครับตรงนี้ก็จะรับทุกๆประมาณแปดชั่วโมงไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเออไม่แน่ใจเรื่องเวลาละกันนะครับอันนี้รับฟรีสามร้อยอันนี้ถ้าดูโฆษณาจะรับฟรีห้าร้อยแล้วก็อันนี้เสียสามร้อยทองจะได้มา หนึ่งพัน นั่นเองนะครับผมประมาณนี้อ่าสุ่ม roll นะครับหรือว่ากาชาเกลือนั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยก็สามารถเอา roll ที่เราได้มาจากการเก็บเลเวลตรงนี้นะครับหรือว่าเติมเอาก็ได้นะครับมาปั่น roll ตรงนี้นะครับเพื่อเอาเรือพิเศษนั่นเองครับเรือประจำกิจกรรมนั่นเองรอบที่แล้วเนี่ยน่าจะเป็น อาร์ โอ เค เจ เอส เอส ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแล้วก็รอบนี้เนี่ยเป็น Battle Cruiser นั่นเองอันนี้มันเรือหางยาวติด missile ชัดๆ <laughs> เออดูยังไงก็เรือหางยาวนะครับผมแล้วก็อ่าไม่มีหอบังคับการหรือว่าไม่มีอะไรพิเศษเลยนะครับก็ให้มาเป็น missile ล้วนๆนะครับมี helipad มาให้นะครับผมแล้วก็ anti-air นิดๆหน่อยๆอะไรทำนองนี้นั่นเองครับก็ส่วนตัวแล้วเนี่ย Battle Cruiser เป็นเรือที่ผมไม่ค่อยสนใจสักเท่าไหร่นะส่วนใหญ่จะไปสนใจกับ Bismarck พี่แกมากกว่าดูเป็นเรือลำใหญ่แล้วก็น่ากลัวดีถัดจาก roll ใหญ่นะครับผมมาดู roll เล็กกันบ้างดีกว่านะครับอันนี้เนี่ยจะเก็บง่ายหน่อยจะได้มาจากการเล่นนะครับผมแล้วก็เก็บ quest รายวันซึ่งเดี๋ยวเราจะไปพูดกันอีกทีนะครับคุณก็สามารถมาสุ่มแบบนี้ได้โอเคผมลองสุ่มดูดีกว่าเนี่ยครับคุณก็สุ่มแบบนี้นะครับแล้วก็รับรางวัลไปเรื่อยๆนั่นเองครับของดีที่สุดก็จะอยู่ช่องแรกๆอะไรทำนองนี้นั่นเองครับอันนี้ผมเกลือนะโอเค หน้าถัดมานะครับ อันนี้น่าเสียตังค์อยู่แล้วนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นการซื้อ roll นั่นเองจากการเติมนั่นเองครับ คุณถ้าคุณอยากได้ Battle Cruiser หรือว่าเรือดีๆของดีๆเนี่ย คุณก็มาซื้อคุกกี้ตรงนี้แล้วก็เอาไปสุ่ม roll ได้นั่นเองนะครับ แต่ว่าผมขอข้ามเลยละกันนะครับสำหรับหน้านี้แล้วก็ leaderboard ด้วยนะครับ อันนี้ก็ขอข้ามเลยสำหรับในส่วนต่อมานะครับหน้า quest นั่นเอง อันนี้คือข้ามไม่ได้เลยนั่นเองครับ คือมันจำเป็นมากๆ ทุกคนจะต้องทำอันนี้นะครับเพื่อให้ quest ของคุณหรือว่าทองของคุณเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมากเลยนั่นเองนะครับกับ Campus Errand นะครับผมเป็น quest รายวันนั่นเองนะครับที่ถ้าคุณทำเสร็จแล้วนะครับผมคุณจะได้ roll มาปั่นเล่นด้วยนั่นเองครับเป็น roll เล็กนะแล้วก็ได้ทองมานิดๆหน่อยๆนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือมันจะได้ XP ตรงนี้นั่นเองครับเอ่อ Candy Can นะครับผมก็สามารถทำให้ quest ของคุณเนี่ยผ่านได้อย่างเร็วยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมประมาณนี้ทุกคนสามารถกด refresh ได้นั่นเองนะครับแต่ว่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามัน refresh ได้กี่ครั้งต่อวันนะครับผมก็คิดว่าน่าจะเยอะอยู่นะ น่าจะประมาณสัก สาม สี่ ห้า ครั้งอะไรทำนองนี้นะครับหน้านี้จำเป็นมากๆนะครับในการปั่นอีเวนต์นะครับผมและก็ที่สำคัญเลย ถัดมาหน้าสุดท้ายนะครับผมอันนี้จะเป็นกิจกรรมอันใหม่แล้วนั่นเองครับกับโหมดใหม่โหมด Escort นั่นเองนะครับหรือว่าโหมดคุ้มกันกองเรือนั่นเองนะครับผมสำหรับในโหมดนี้เนี่ยมันจะแบ่งทีมออกเป็น สอง ทีมเหมือนเดิมนั่นเองครับแต่ว่าทีมหนึ่งเนี่ยจะเป็นฝ่ายป้องกันเรือ อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยจะเป็นฝ่ายโจมตีเรือนั่นเองนะครับว่าง่ายๆก็คือแบ่งฝ่ายแล้วก็มาตีกันนะครับในบทบาทคุ้มกันกองเรือนั่นเองนะครับบอกได้เลยว่าเป็นอีเวนท์ที่ผมเพิ่งเคยเจอครั้งแรกนะครับในเกมนี้ตั้งแต่เล่นมาตลอด สาม เดือนเลยนั่นเองครับอีเวนต์แรกเนี่ยก็จะเป็นยึดจุดใช่ไหมรอบที่สองเนี่ยเป็นอะไรวะอ่าเป็น deathmatch นะครับผมแล้วก็รอบที่สามเนี่ยก็คือรอบนี้นะครับเป็น Escort นั่นเองนะครับหรือว่าคุ้มกันกองเรือนั่นเอง ถือว่าเป็นโหมดที่น่าสนใจมากๆเลยนั่นเองครับเดี๋ยวเราจะไปรีวิวโหมดนี้กันด้วยนั่นเองนะครับผมปะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับ let's go เอาละครับก่อนที่เราจะเข้าสู่ในช่วง gameplay นะครับผมมาดูเซตกันก่อนดีกว่าว่า วันนี้เซตที่ผมจะเอาไปเล่นในโหมดใหม่เนี่ยมันเป็นเซตอะไรนั่นเองแน่นอนครับว่าเป็นอิซาคอฟแน่นอนครับมาดูในส่วนของอาวุธนะครับผมบทบาทของเราในวันนี้นะครับในการคุ้มกันกองเรือหรือโจมตีกองเรือนะครับผมจะเล่นเป็นสายอาวุธหนักหมดเลยนั่นเองครับแล้วก็กึ่งกึ่งสแปมนิดนึงนั่นเองนะครับผมแต่ว่าต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าเรือช้าๆแล้วก็ mobility ต่ำๆเนี่ยไม่ค่อยเหมาะกับด่านนี้สักเท่าไหร่นั่นเองนะครับเพราะว่าด่านนี้เนี่ยมันมีซอกแซกเยอะนั่นเองนะครับมีเกาะจำนวนมากมายเลยนั่นเองครับแล้วก็ศัตรูเนี่ยมันสามารถมาหาเราได้หลายทิศทางเลยนั่นเองครับเวลาที่ถ้าเราไม่ชำนาญทิศทางมากพอเนี่ยเราอาจจะตกเป็นเป้าหมาย หรือตกเป็นเป้านิ่งก็ได้นั่นเองครับแต่กลับกันเลยนะครับถ้าเราเป็นฝ่ายที่เซอร์ไพรส์ศัตรูเนี่ยเราจะสร้าง damage ได้มหาศาลเลยนั่นเองนะครับเพราะว่าตำแหน่งใน map ส่วนใหญ่นะครับมันจะเป็นการต่อสู้ในระยะกลางแล้วก็ระยะใกล้นั่นเองนะครับผมแต่ว่าระยะไกลก็มีนั่นเองครับเราก็จะเสียเปรียบหน่อยๆแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเท่าที่ผมเจอมานะครับมันก็เป็นระยะกลางนี่แหละที่ปืนใหญ่เราเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ ต้องไปสุ่มดวงเอาว่าเราจะได้เป็นฝั่งคุ้มกัน หรือว่าเราจะเป็นฝั่งที่โจมตีกองเรือนั่นเอง ถ้าเราโจมตีกองเรือเนี่ยเรืออาวุธหนักๆแบบอิซาคอฟหรือว่ายามาโตะเนี่ยจะเป็นอะไรที่ได้เปรียบในช่วงท้ายเกมมากๆเลยนั่นเองครับแต่ว่ากับการถ้าเราเป็นฝ่ายคุ้มกันกองเรือนะครับผมเรือประเภทเร็วๆหรือว่า mobility สูงกว่าเนี่ยก็จะได้เปรียบนั่นเองครับเพราะว่าจะตามกองเรือทันนั่นเองนะครับอขอเสริมไว้นิดนึงนะครับอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่าทำไมถึงได้เปรียบตอนท้ายเกมนะครับเพราะว่าในช่วงต้นเกมเนี่ยทางกองเรือของศัตรูนะครับจะเกิดที่ไกลจากเรามากนั่นเองครับแล้วก็ทำให้เราเดินทางลำบากเดินทางช้าๆเนี่ยเอาไม่ถึงแน่นอนนะครับผมแต่ว่าในช่วงท้ายๆเกมเนี่ยที่เกมมันกำลังจะจบนะครับมันก็จะเดินทางไปจมกองเรือศัตรูได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับประมาณนี้นั่นเองนะครับผมส่วนสำหรับเซตที่เราจะเอาไปเล่นกันนะครับผมก็จะมีประมาณนี้เลยอย่างแรกเลยนะครับมาดู missile กันก่อนครับเป็นแอดมาค่านั่นเองครับแน่นอนว่าเป็นสายสแปมนะครับผมแล้วก็ damage มันค่อนข้างที่จะเออกลางๆแล้วกันครับแล้วก็การการันตีว่าโดนเนี่ยมีค่อนข้างสูงเลยนั่นเองครับผมเลยเลือกเป็นแอดมาค่าไปตามด้วย อาร์ พี เค ขีดหนึ่งครับตัวนี้ก็จะเป็น missile เสริมนะครับที่มาติดในช่อง grenade launcher นะครับยิงโดยไม่ต้องสนใจสิ่งกีดขวางมากเท่าไหร่นักนั่นเองครับเพราะว่าพี่แกยิงเป็นวิถีโค้งนั่นเองครับแล้วก็ตามด้วย Spearfish นั่นเองครับอันนี้ไว้ต่อสู้กับเรือดำน้ำนะครับเพราะว่า damage แรงมากต่อมาเฮลิคอปเตอร์นะครับเล่นเป็น Pan Special Dragon Wing นะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นเฮลิคอปเตอร์ลำใหม่แน่นอนว่า damage แล้วก็เรื่องความเร็วเนี่ยสุดยอดอยู่แล้วนั่นเองครับแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับเป็น Air Defense นะครับสองชุดยิงทั้งสองช่องนะครับผมติดเป็นกาปุนไปหมดเลยนั่นเองครับติดออกไปเรียกได้ว่าคูณแปดเลยนะครับผมทำให้การต่อสู้ในระยะประชิดเราเนี่ยรุนแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับมาพร้อมกับปืนใหญ่ที่ติดมาพร้อมกับตัวเรือนั่นเองครับตัวนี้ก็ยิงไป damage สูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นเจ็ดสิบ นั่นเองนะครับประมาณนี้ก็ถือว่าแรงมากๆเลยนั่นเองนะครับผมโอเคแนะนำเท่านี้ก็พอแล้วนั่นเองครับเพราะว่าที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นอาวุธที่ล็อกมาให้กับตัวเรือนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปสู่ในช่วง gameplay กันเลยนะครับกับโหมด Escort นั่นเองนะครับผม Let's go เอาละครับก็มาอยู่กันในเกมกันเลยนะครับกับโหมดพิเศษนั่นเองครับที่มาพร้อมกับกลางเดือนและเราได้เป็นอะไรเนี่ย Destroy อย่างนั้นเหรอเราน่าจะเป็นฝ่ายโจมตีนั่นไงมีสัญลักษณ์บอกด้วยนั่นเองครับถือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นฝั่งที่โชคดีพอสมควรนะครับผมที่เลือกเรือ บี บี มาแล้วก็ได้เป็นฝั่งโจมตีนะเฮ้ยมีอีสคอฟเหมือนกันด้วยหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่นี่หว่า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยหรือว่าใช่วะเฮ้ยต้องใช่ดิผมจำ อ่านี่นี่นี่ใช่ใช่ใช่คนแรกคนแรกคนแรกเออผมจะจำเรือตัวเองผิดไปได้ยังไงใช่ไหมมันก็ต้องเป็นอิสคอฟอยู่แล้วนะครับลำยาวๆแบบนี้แน่นอนว่าเอามาเล่นเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยนะสำหรับอิสคอฟเนี่ยโอเคครับเอ่อทำการต่อสู้กับสยานก่อนนี่ครับดูติดกาปุนมาเยอะขนาดนี้แล้วก็ เอส สี่ร้อย ด้วยบอกเลยว่ามิกสามสิบเอ็ดก็ไม่รอดนะครับผมฝั่งนู้นเขาเอาเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินมานะผมคิดว่าเรือบรรทุกเครื่องบินไม่ค่อยเหมาะกับโหมดนี้สักเท่าไหร่เอาจริงๆนะมันเล่นได้แหละครับทุกคนคือเรือทุกประเภทในเกมนี้เนี่ยมันเล่นได้แต่ว่าผมคิดว่ามันจะรีดออกมาไม่สุดนะดินะมันเป็น Air Support นั่นเองครับแล้วก็อยู่แนวหลังนะครับถ้าเครื่องบินเราตายหมดเนี่ย มันก็ไม่มี damage สนับสนุนให้เพื่อนเราใช่ไหมล่ะนั่นแหละเออเป็นสาเหตุที่ผมไม่ค่อยแนะนำเรื่องเรือบรรทุกเครื่องบินในโหมดนี้สักเท่าไหร่นั่นเองครับเฮ้ยเพื่อน นายจะอยู่ตรงนี้ตลอดกาลตลอดไปไม่ได้นะ โอ้มันแต่ว่ามันเอามา spot ได้เฮ้ยอีสคอฟเหมือนกันเฮ้ยผมยิงดักหน้าเขาถอยหลังเฉยแต่ไม่เป็นไรครับโดน damage ไป หมื่นหกพัน ครับยิง พี หนึ่งพัน ไปครับตามด้วยแอดมาค่าครับแล้วก็ตามด้วย อาร์ พี เค ขีดหนึ่งครับแล้วก็ Spearfish ไปผมคิดว่ามันต้องโดนหนักๆละโอเคยิงปืนหลักไปอีกทีนึงโดนไป เจ็ดหมื่น ไม่รู้โดนใครบ้างนะแต่ว่า <laughs> มันอยู่ด้วยกันแบบกองรวมอ่ะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาเอาเท่าที่ได้ก็พอถอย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  save ชีวิตเป็นสิ่งสำคัญ save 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 โอเคได้ไหมอ่ะเอ้ยเขาแหลมมาเขาแหลมมายิงอัดเข้าไปครับยามาโตะเอจิสและตามด้วย พี หนึ่งพัน ครับแอดมาคา อาร์ พี เค ขีดหนึ่งและ Spearfish ครับตายแน่นอนถ้าโดนเต็มๆตายแน่นอนไม่กด flare ใช่ไหมอุ้ยเขากด flare โอ้โหโถเอ้ย เสียดายเลยครับทุกคนเขากด flare นะเมื่อกี้ถ้าไม่ flare นี่ตายนะอุ้ยผมหลบนิวเคลียร์ได้ว่ะอุ้ยตึงอยู่ เนี่ย mobility ช้าหน่อยครับแต่ว่าอร่อยแน่ช้าๆหน่อยอร่อยแน่และยิงสวนเข้าไปครับอิสคอฟเหมือนกันครับแต่ว่ารู้สึกว่าเขาเลือด low กว่ามากๆเลยเดี๋ยวรอปืนหลักโหลดเสร็จครับเฮ้ยแต่ว่ามีลุ้นโอเค ได้หนึ่งลำแล้วครับตอนนี้เฮ้ยแต่ว่าภารกิจของเรายังไม่สำเร็จเท่าที่ควรนะครับเพราะว่าเราต้องจัดการกองเรือตรงนี้ด้วยและยิงเข้าไปที่ซอกโอ้โหไม่โดนว่ะ ไม่ได้เลยครับยิงเข้าไปที่ซอกเมื่อกี้อดเลยโอเคเดี๋ยวเราเคลื่อนเรือไปข้างหน้าครับเพื่อทำ damage สักหน่อยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยามาโตะเอจิใกล้ตายแล้วครับยิงปืนหลักดักหน้าเรือและเรียบร้อยครับส่งกลับไปที่อู่ซ่อมไม่ใช่นะคือมันสามารถเกิดใหม่ได้นะครับในโหมดนี้นะตายได้เรื่อยๆนั่นเองครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันมีสิ้นสุดหรือเปล่าแต่ว่าผมเคยตาย สามสี่ รอบอะมันมันก็ยังตายมันก็ยังเล่นได้อยู่นะโอเคยิงท้ายเรือไปก่อนครับไม่ได้อีกแล้วว่ามุมเนี้ยเฮ้ยแต่ผมดักได้กาสโกล็อกแอดมาฆ่าไปไม่รู้โดนหรือเปล่าไม่น่าโดนว่ะโดนภูเขาน้ำแข็งแน่เลยแต่ว่าเขาจะตายแล้วเนี่ย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> อย่าเอ่ออิซุโมะนี่หว่าโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าผมเข้าไปชิดตัวดีไหม เพราะว่าฝั่งนู้นเขามีเรือเร็วครับถ้าเราไม่ไปชิดตัวเนี่ยเราไม่มีโอกาสได้ทำ damage แน่นอนครับต้องสอยเฮลิคอปเตอร์ก่อน ได้ไหมอะต้องได้สักลำเฮ้ยไม่ได้ว่ะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเอาตัวเข้าไปถูก็ได้นี่ครับเอ่ออันนี้เป็นเรือที่เราจะต้องคุ้มกันนั่นเองถ้าเป็นฝ่ายป้องกันนะครับแต่ว่าถ้าเป็นฝ่ายโจมตีเนี่ยเราต้องจมเรือพวกนี้ให้ได้นั่นเองครับก็จะเป็นเรือน่าจะสุ่มไหมหรือไม่สุ่มไม่แน่ใจครับแต่ว่ามันถึกมากๆเลยครับทุกคนมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละยิงมาฆ่าไปครับเราด้วย พี หนึ่งพัน และเอ่อสองร้อยแปดสิบเอ่อสองร้อยกี่มิลวะผมจำไม่ได้ <laughs> ผมจำไม่ได้แล้วไอ้ตายเออโอเคกด heal มาหนึ่งทีครับเพื่อลดความเสียหายกด พี หนึ่งพัน และอันมาฆ่าตามด้วยปืนหลักครับและตามด้วย Spearfish ไปหนึ่งทีตอนนี้ damage เรามาแสนเอ่อล้านหกแล้วครับทุกคน คือเรียกได้ว่าด่านนี้เนี่ยเป็นด่านรีด damage ดีๆนี่เองนะครับเพราะว่าได้ damage เยอะมากเห็นหน้าเรืออิซุโมะครับแต่ว่ายิงไม่ได้นะกด flare หนึ่งทีหลบอ่า missile ครับผมโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยอิซุโมะเขาเขาแหลมมาทางนี้โอเคได้เลยเพื่อนสวยดิยิงปืนหลักเข้าไปหนึ่งที พี หนึ่งพัน แอดมาค่า อาร์ พี เค ขีดหนึ่งครับและ spear อ่า spear <laughs> ลิ้นพันเฮ้ยชิบหายแล้วโอ้เกมค้าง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 เมื่อกี้จะยิง Spearfish ไปนะไม่ได้เลยผมกด flare ได้ไหมโอเคผม spare เอ่อ spare flare ไปเล่นเฉยเลยครับ เฉยเลย โอเครับ damage เต็มๆครับรอบนี้ทั้งตอร์ปิโดทั้ง missile เมื่อกี้ลิ้นพันไปนิดหน่อยครับแล้วก็ลิ้น error หน่อยๆด้วยต้องขอโทษด้วยนั่นเองครับพอดีว่าไม่ได้ warm ก่อนที่จะมาเล่นเลยเฮ้ยโอ้ผมเจอคู่ปรับว่ะกาสโกโอเคขอเม้มปากเล่นหน่อยแล้วกันนะขอเม้มปากเล่นหน่อย ขอเม้มปากเล่นหน่อยขอเม้มปากเล่นหน่อยไอตัวนี้มันตัวอันตรายทุกคน ปืนหลักครับยิงเข้าไปที่ท้ายเรือโอเคเจ็บอยู่ อาร์ พี เค ขีดหนึ่งครับ โอ้ damage เราสองล้านแล้วทุกคนกด flare โอ้โหไม่ทันผมรู้ว่ายังไงก็ตายอยู่แล้วครับเพราะว่าข้างหลังถอยไปนี่ก็ชนภูเขาน้ำแข็งนะก็เลยเลือกที่จะสู้มากกว่าแต่ว่ารู้สึกว่านี่ไงเฮ้ยมีเรือโผล่มาด้วยโอเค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 เฮ้ยแต่ว่ากาสโกก็น่าอร่อยเหมือนกันยิงกาสโกไปก่อนครับไม่โดนโอ้โหกะพลาดไปหน่อยเองว่ะ แหม่รีด damage ไปได้สองล้านคนละสองล้านอิ่มๆเลยนะครับแบบนี้แล้วก็แน่นอนครับว่ายิ่งทำ damage เยอะเราก็จะได้พวก เอ็กซ์ พี พวกเงินพวกทองอะไรงี้เยอะด้วยเฮ้ยทองไม่เกี่ยวครับเพราะว่าทองเนี่ยเอ่อได้มาจากเอ่อคิวเรือนะครับจมเรือนั่นเองแต่ว่าถ้าไม่ได้จมก็คือจะได้น้อยมากๆนะแต่ว่าเรื่อง เอ็กซ์ พี เนี่ยเอ่อโหมดนี้เนี่ยการันตีเลยครับเพราะว่าเล่นรอบที่แล้วเนี่ยที่ผมเล่นไปเนี่ยผมได้เป็นแสนเลยนะทุกคนเป็นแสนเลยนะเว้ยเยอะมากอ่ะไอ้ตรงนี้เรืออะไรนี่ เฮ้ยทุกคน มันใกล้จะถึงเอ่อเส้นชัยแล้วอ่ะเราต้องรีบแล้วปะ ผมไม่แน่ใจว่าเราจะชนะหรือเราจะแพ้นะครับแต่ว่าเราต้องรีบแล้วอันนี้ยิงดักไปก่อนครับเผื่อเขายังไม่ตายแต่ว่าตายแล้วไหมอืมน่าจะตายแล้วครับและทางขวาครับมอสโกล็อก พี หนึ่งพันครับแอดมาค่าร้อยเอ่อสองร้อยแปดสิบมิลลิเมตรครับและตามด้วยอ่า Spearfish ครับแล้วก็ อาร์ พี เค ขีดหนึ่งโอเคผมว่าได้ผมว่าได้ ทำ damage ไปเรื่อยๆครับใจเย็นๆนะใจเย็นๆแบบนี้ ต้องใจนิ่งนิดนึงอ่ะเอ้ยไม่มี flare โหโดน damage เต็มๆเลยครับเมื่อกี้ damage เต็มๆเลย แบบอัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งเลยครับเมื่อกี้ <laughs> อุ้ยแล้วก็เรือเขาเปิดควันด้วยนะมันใช่ไหม เออเวลาเอ่อเรือคุ้มกันนะครับเวลามันโดน damage ไประยะหนึ่งเนี่ยมันจะมันจะเปิดควันแบบนี้ครับแต่ว่าเรายังทำ damage ได้อยู่นะแค่ล็อกไม่ได้เท่านั้นเองครับประมาณนี้โอเคทำ damage ไปก่อนครับ ผมจะเน้นเน้นเป็นเรือลำที่สองแล้วกันครับ นี่ไงยิงเข้าไปอุ้ยไม่โดนว่ะ ชิบหาย ไม่ได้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 อุ้ยถึงธงสามแล้วว่า Territory Point ที่สามอุ้ยเขาหันมาอิสคอปเดี๋ยวเดี๋ยวผมเม้มปากเล่นผมเม้มปากเล่นหนึ่งวิศูนย์จุดวิศูนย์จุดวิกด flare โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่กด heal กด flare หนึ่งทีแอดมาค่าครับแอดมาค่าเร็ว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  พี หนึ่งพันแล้วก็ตามด้วยสองร้อยแปดสิบมิลลิเมตร อาร์ พี เค ขีดหนึ่งสวยสวยสวยโอเคทำ damage ได้มากเท่านี้แหละเพื่อน สามล้านสามอะปะ เออได้แค่นี้แหละเราอะ <laughs> นะอุ้ยแต่ว่าเราเรากำจัดเรือไปสองลำแล้วนะ ก็ได้อยู่นะถึงมันจะแพ้ก็ไม่เป็นไรครับอันนี้มาทดสอบการเล่นให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันมันจะเป็นประมาณไหนเนาะเออประมาณนี้แหละครับ เอ่อถ้าเราเป็นฝ่ายป้องกันเนี่ยเออผมคิดว่าน่าจะน่าจะเล่นง่ายหน่อยแต่ว่าถ้าเล่นเป็นฝ่ายโจมตีกองเรือแบบอย่างเงี้ยเออมันอาจจะเล่นยากนิดนึงครับยังไงก็ถ้าใครมี trick อะไรดีๆนะครับผมอย่าลืมแนะนำผมด้วยนะ เอ่อผมจะเอาไปปรับปรุงนะครับแล้วก็พัฒนาฝีมือให้มันดีกว่านี้นั่นเองนะครับผมหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการทำคลิปนะครับถ้าท่านผู้ชมบอกว่าคลิปของผมเนี่ยไม่ดีตรงนู้นตรงนี้แล้วก็มีเหตุผลมายืนยันนะครับผมพร้อมที่จะ ปรับปรุงแก้ไขนั่นเองนะครับผมยังไงก็ฝากเรื่อง feedback ในช่องคอมเมนต์ด้วยนั่นเองนะครับผมจะได้ช่องเราเนี่ยจะได้อยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยอันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้วอิซุมุนายต้องทำอะไรเอ่อนายต้องเข้าใจอะไรผิดแน่นอนนะครับผมโอเคยิงไปก่อนยิงไปก่อน อะไรก็ช่างอะตอนนี้ยิงไปก่อนตอนนี้ผมลิ้นพันมากกว่าจะมาพากอะไรแบบนี้ซะอีกแล้วเนี่ย <laughs> โอ้ โอเครู้สึกเหมือนเขาจะตายไปสองลำแล้วปะ ไม่แน่ใจว่าถ้าหลอดเลือดข้างบนมันหมดเนี่ยมันตายหรือยังนั่นเองครับเดี๋ยวกดฮิวไปหนึ่งทีครับเอ่อสองร้อยแปดสิบมิลลิเมตรโหลดเสร็จพอดีครับยิงเข้าไปตามด้วยแอดมาค่าและ พี หนึ่งพันครับ อาร์ พี เค ขีดหนึ่งตามไป Spearfish ไปครับแล้วก็ตามด้วยเอ่อ Dragon Wing ครับเอา Dragon Wing มายิงก่อน damage แรงพอสมควรนะยิงเข้าไป เออจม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 โอเคเรียบร้อยครับ ได้มาเป็นอิโซโมอีกหนึ่งลำครับเก็บ kill ไปเป็นสามแล้วแต่ตอนนี้ผมไม่น่าจะหนีทันนะผมเรียกเอ่อเอ่อเรียกว่าผมเอา damage ให้มากมากที่สุดดีกว่านั่นเองครับโอเค ไม่ต้องสนว่าจะตายไม่ตายแล้วเอา damage ดีกว่า เอา damage เออยิงเข้าไปโดนไหมไม่โดนครับและตายไป เรียบร้อยเลยครับเหลืออีกสิบวินาทีสุดท้ายก่อนที่เกมจะจบนะเฮ้ย มีกลาสโกตัวเมื่อกี้โอเคยังไม่ตายใช่ไหมเพื่อนมาขอปั๊ม damage ก่อนขอฟาร์ม damage ก่อนขอฟาร์ม damage ก่อนโดนไปอีกเก้าแสนเอ้ยเก้าหมื่นครับและแสนสองและจบไปนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าเล่นครบสิบนาทีเลยนั่นเองครับสำหรับเกมนี้บอกได้เลยว่าเป็นเกมค่อนข้างยาวนานพอสมควรครับแล้วก็เป็นเกมที่เอาไว้ใช้แบบฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี นะครับอันนี้ได้แสนหนึ่งเลยนั่นเองครับอย่างที่ผมได้กล่าวไปว่ารอบก่อนหน้านี้ผมก็ได้แสนหนึ่งเหมือนกันครับแล้วก็ได้เงินมาหกแสนนะครับผมได้ทองมาแปดนะครับเพราะว่าเราสังหารเรือไปได้น่าจะสี่ลำโอเคอ่าลำหนึ่งเนี่ยได้มาสองนั่นเองครับ damage ที่ทำได้สี่ล้านหกนะครับผมเยอะมากนะครับอันนี้เอาไว้ฟาร์ม damage โดยเฉพาะเลยนั่นเองนะครับถ้าใครอยากลองเรือที่แต่งมาแบบสาย damage นะครับโหมดนี้เนี่ยตอบโจทย์มากๆเลยนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับ Modern Warship ในคลิป episode นี้นั่นเองนะครับกับการรีวิวกิจกรรมใหม่ที่ชื่อว่า Metal Frost นั่นเองนะครับหรือว่าโลหะเยือกแข็งนั่นเองครับหรือว่าเหล็กกล้าเยือกแข็งนะครับก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับใครมีความคิดเห็นอะไรยังไงหรือเปล่านะครับเกี่ยวกับโหมดใหม่นี้หรือว่าใครที่มี trick มีวิธีการหรือว่ามีวิธีเล่นนะครับผมที่ดีกว่าผมนะครับผมก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับแล้วเรามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะส่วนสำหรับคลิปในวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ถ้าอยากติดตามต่อเนี่ยอย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าส่วนสำหรับในคลิปในวันนี้ขอบคุณที่เข้ามาร่วมรบด้วยกันนะสหาย แล้วเจอกันบาย